ฉันบอกแล้วไงฉันไม่ได้พูด ในเรื่องที่ทุกคนอื่นเขาพูดกันหรอก เพราะทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้ประมาณ หนึ่งพัน คนทุกคนอ่านข่าวรู้ดูข่าวเป็นทุกคนเห็นข่าวไปหมดแล้ว ทุกคนเห็นข่าวหมดแล้วนี่ ว่า ข้อมูลข่าวสารเรื่องคดีมันจะไปทางไหน มันจะไปจบอย่างไรทุกคนเห็นหมดนี่ เห็นหมดแล้วไม่ต้องฟังจากดอกเตอร์มาริกา เพราะทุกคนรู้หมดแล้วจากข่าวสารสองสามวันที่ผ่านมา แต่สิ่งที่พวกเธอ ยังไม่รู้ยังไม่ทราบจากข่าวสาร นั่นคือบรรดาพวกหมอหมอในคณะกรรมการ แพทยสภาเขา ขวัญหนีดีฝ่ออย่างไรจากกรณีที่มีคนออกมาให้สัมภาษณ์ข่มเหง ข่มขู่ เริ่มต้นจากทนายความ เริ่มต้นจากทนายความของตระกูล แซ่อวยและเริ่มต้นจากบรรดาคนอื่นๆและรวมทั้งพวกอินฟูสายรับจ็อบและพวกเสื้อแดง และล่าสุด อีเสื้อแดงที่เป็น ตัว ตัวกระจอกน้ำลายแตกฟองซึ่งเป็นลูกกะโหลของอีณัฐวุฒิใสเกลือกซึ่งทำร้านอาหารปักใต้แล้วเจ๊งเห็นออกมายืนพูดจังเลย กลาง แม่พูดจังเลย แน่จริงหมอก็พูดออกมาเลยสิ ว่านายใหญ่ไม่ป่วยแน่จริงพูดออกมาเลยว่าไม่ป่วยแน่จริงอย่าพูดคำว่าวิกฤตวิกฤตแน่จริงพูดออกมาเลยว่าเขาไม่ป่วยแน่จริงพูดออกมาเลยสิว่าเขาไม่ป่วยก็เขาป่วยอ่ะแน่จริงพูดออกมาสิว่าเขาไม่ป่วยแหมทำเป็นพูด มึงจะไปท้าเขาทำไม ก็เขาแถลงไปแล้วว่าพ่อมึงไม่ป่วย ไม่มีหลักฐานที่จะสำแดง อย่างเป็นประจักษ์พยานได้ว่าพ่อมึงป่วย โดยเฉพาะป่วยวิกฤต ตามข้อมูล ของกรมราชทัณฑ์และระเบียบ ปฏิบัติของกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรม เข้าใจหรือยัง แม่ กลางกันจังเลยนะ นี่ ทนายความคนหนึ่งก็ติดคุกไปแล้วสองปีครึ่งนะ ขนาดออกมาจะเป็นรัฐมนตรียังเป็นไม่ได้เลย ระวังทนายความอีกคนหนึ่งเนี่ยจะติดคุกอีกคำลบหนึ่งนะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอย่าพยายามเลย ทำไมล่ะสิบสามมิถุนายนเนี้ย เวลาศาลเขาวินิจฉัยในทางหนึ่งทางใดอ่ะ ยอมรับให้ได้ด้วยนะเหมือนกับกรณีที่ผู้นำประเทศสมมุติประเทศหนึ่งเคยบอกว่าถ้าสภาหรือแพทยสภาเขาสรุปมติออกมาเราก็ต้องฟังตรงนั้นก็แล้วกันเพราะที่ฉันพูดไปคุณก็ไม่เชื่ออยู่ดีใช่ไหมคะฝ่ายค้านตอนนี้แพทยสภาออกมาพูดแล้ว ค่ะจะมานิ่งเสียตำลึงทองมิได้นะคะท่านผู้นำประเทศสมมติประเทศหนึ่งประเทศไทยเนี่ย จะสงบ ถ้าเกิดคนทุกๆคนเคารพกฎหมาย ในฉบับเดียวกัน ไม่ใช่ว่ากูอะเคารพฉบับนี้แต่มึงเสือกสร้างกฎหมายของพวกมึงอีกโคตรหนึ่ง ไม่ใช่ ขอโทษนะคะ ฉันพูดกับพวกเธอตรงๆขนาดเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินน่ะยังติดคุกมาแล้วเลย ลูกหลานเหลนโหลนของรัชกาลที่ห้าตอนสมัยเกิดการปฏิวัติปีสองสี่เจ็ดห้า หลานรัชกาลที่ห้ายังติดคุกมาแล้วเลย เป็นพระองค์เจ้า เขายังติดคุกมาเลยที่บางขวาง เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ภริยาเจ้า ภริยาเจ้าคือภริยาของในหลวงรัชกาลที่ห้ายังทดท้อเลยว่าตอนปีสองสี่เจ็ดห้า มีหลานไปติดคุกหนึ่งองค์เนี่ย ท่านเนี่ยหดหู่ขนาดไหน กลัวขนาดใด ว่าคณะปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าจะทำประการใดบ้าง ตอนสมัยนู้นเนี่ย <coughs> ทุกคนเคยอ่านประวัติศาสตร์ <coughs> บ้างหรือเปล่า ตอนปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้า ฉันจะไม่นับนะ หลังจากนั้นมีผู้ใดอีกบ้าง แต่วันนี้ เธอดูสิ ว่าอะไรเกิดขึ้น มันเกินไปไหม กับคนที่มันอยู่เหนือมาตรฐานน่ะ เหนือมาตรฐานจริงๆมึงไปสร้างมาตรฐานของมึงเอง โดยการ ไปให้กระทรวงยุติธรรม เล่นแร่แปรธาตุกฎหมายกฎมวง และล่าสุด ก็ไปให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนปัจจุบันนี้แหละ เซ็นรับรองระเบียบ ที่จะสามารถนำเอาคนที่ จำคุก ไปติดคุกในบ้านได้อะ มันมีกฎหมายฉบับใหม่ระเบียบฉบับใหม่ ของกรมราชทัณฑ์แม่งออกมาภายใต้การคุมบังเหียนของรัฐมนตรียุติธรรม คนปัจจุบันนี้อธิบดีคนปัจจุบันนี้ คณะบริวารหวานเครือเดียวกันทั้งหมดเลย บอกว่า คนอายุเกินหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดเป็นคุณสมบัติของทักษิณแซ่อวยหมดเลยสามารถติดคุกอยู่ในบ้านได้ เอากับมันสิ เพราะว่าตอนที่ไปอยู่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่ตอนนั้นระเบียบไอ้เรื่องติดคุกในบ้านมันยังไม่เสร็จไง วันนี้ ระเบียบเรื่องติดคุกอยู่ที่บ้านเนี่ยมันเสร็จพอดี ทุกคนคิดว่าระเบียบนี้จะเอามารองรับยิ่งย้วยแซ่อวย ตอนที่กลับมาจากประเทศต่างๆ ในเดือนเมษายนถูกไหม แต่ปรากฏสิ้นเมษาตอนนี้เข้าพฤษภาแล้วปาเข้าไปเกือบจะครึ่งเดือนพฤษภาอียิ่งย้วยแซ่อวยยังไม่กลับ ปรากฏทุกคนก็เพิ่งจะมาเก็ตว่าอีฉบับที่กระทรวงยุติธรรมกับกรมราชทัณฑ์และอธิบดีเพิ่งจะเซ็นไปหมาดๆเมื่อไปกี่เดือนที่ผ่านมา อ๋อเป็นฉบับที่ไม่ได้เอามาช่วยยิ่งย้วยหรอก เป็นฉบับที่เอาไว้รองรับเผื่อผิดพลาดของทักษิณแซ่อวยนั่นเอง เป็นฉบับที่เอามารองรับทักษิณแซ่อวยนั่นเอง ถ้าเกิดฉันเป็นยิ่งย้วยแซ่อวยอ่ะ ฉันจะรู้สึก ทดท้อ เหนื่อยใจเหนื่อยกายทรมานจิตทรมานใจ โดนหลอกใช้ครั้งแล้ว แล้วก็ครั้งเล่า ให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์นางวิมาน แต่จริงๆแล้วคือหลอกใช้กู ใช่หรือไม่ใช่เล่า นี่ถ้าเกิดฉันเป็นยิ่งย้วยแซ่อวยนะ บังเอิญว่าฉันเป็นภาคยิ่งย้วยแซ่อวยที่ฉลาด ฉันจะรู้เลยว่าอีเนี่ยหลอกใช้กูชัดๆ และจริงๆแล้วก็คือกูก็ไม่สามารถที่จะกลับมาเดินเลื่อยเปื่อย ที่หัวหิน ยิ่งย้วยแซ่อวยก็มาเพิ่งจะคิดได้ว่า อุ๊ยฉันก็อยากจะกลับประเทศไทยตอนเดือนเมษายน เพื่อที่จะไปเดินเลื่อยเปื่อย ไม่มีจุดหมาย ไม่มีใคร เข้ามาของเกี่ยว อยากจะไปเดินเกี่ยวก้อยกับสารพัดสีที่หัวหินเช่นเดียวกัน ไม่อยากจะปล่อยให้คุณสารพัดสีเนี่ยเดินเรื่อยเปื่อยที่หัวหินแต่เพียงลำพัง ถ้าฉันเป็นยิ่งย้วยแซ่อวยอ่ะ ฉันจะรู้เลยว่าโอ้ กูโดนหลอกใช้นี่เองทั้งหมดที่ดร.มริกาพูดนะคะ เป็นการพูดโดยเป็นละครสมมุติค่ะ ไม่ได้พูดถึงผู้นำประเทศใดทั้งสิ้นเลยค่ะ